สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมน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  เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ ซื้อมาราคานี้เลยนะฮะ ทั้งหมดมี ห้า ตัว ลุงขอให้เขาแกะให้ดูก่อนจะซื้อ เพราะอยากจะรู้ว่างานเนี้ยบหรือเปล่านะฮะ มาแกะกันเลย มาดูตัวที่หนึ่งนะครับ ลุงต้องการความช่วยเหลือของเด็กๆอีกเช่นเคยในการบอกชื่อสัตว์ประหลาดเหล่านี้นะครับ เพราะลุงไม่รู้จักสักตัวเลย อ่า ดูหน้าแรกกันนะฮะ เหมือนนก เหมือนนกเหยี่ยวอินทรีนะฮะ มีเล็บเป็นอย่างนี้นะครับ กรงเล็บเขา ตัวสัตว์ประหลาด หน้าตา ดุร้ายนะฮะ มีฟันดูแหลมคมนะฮะ ถ้ากัดก็คง อุลตร้าแมนก็คงจะตกใจเหมือนกันนะฮะ นี่นี่คือตัวแรกของเรานะฮะ มาดูตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ มีท่าแปลงร่างด้วย เขาจะแปลงร่างต่อสู้หรือเปล่า ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยครับ ช่วยบอกลุงหน่อยนะดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งจะได้ดูง่าย นี่คือตัวที่สองของเรา มีฐานให้ตั้งนะครับ ก็จะตามทรงรูปเท้าเขาเลย กดเข้าไปเบาๆ ก็อยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดลตั้งโชว์ขยับแขนขาไม่ได้นะฮะ ต่อไปตัวที่สาม ดูแบบนี้เป็นเหมือนจระเข้ก็จะว่าเหมือนได้นะฮะ เป็นไดโนเสาร์ก็เหมือนนะครับ มีหางครับ ปีกขยับได้เล็กน้อยนะครับ แต่อย่าขยับเยอะอาจจะหลุดได้นะฮะ เขาเป็นติดกันมาเลยนะฮะ หน้าตาซูมๆ หน้าตาเขา มีครีบเหมือนครีบปลาอยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะ ดูเท้าเขา โอเค สัตว์ประหลาดตัวนี้มีดวงตาสีทอง ชื่ออะไรครับ ตัวที่สี่นะครับ เหมือนมี อุปกรณ์หลุดนิดหน่อย น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นดวงตาเขาเออเป็นตาเขาที่เป็นเหมือนกิ่งไม้นะฮะ นี่ไงตาเขาเป็นแบบนี้ เหมือนหอยกาบนะครับ ดูแบบนี้เหมือนหอยกาบ ท่าเดินเขาก็คงจะ มีที่ตั้งนะครับ ดูด้านหลัง ด้านบน ตัวอะไรเนี่ย นี่คือตัวสุดท้ายนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่ มีหางยาว ยาวมากเหมือนงูเลยเหมือนพยาธิด้วย แขนขยับได้นิดหน่อยนะฮะตัวนี้ อ่าด้านนี้ก็ขยับได้เอาไม่ได้ละ ขาขยับไม่ได้เหมือนก้อนหินนะฮะดูอีกทีหนึ่ง รูปทรงนี้ ปากแบบนี้นะฮะดูปากใกล้ๆนะ นี่ สัตว์ประหลาดทั้งห้าตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง ช่วยบอกชื่อลุงหน่อยนะครับ